ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ufa หนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ufa หนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วก็กลุ่ม Facebook ครับไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีลงทีเด็ดทุกวัน ufa หนึ่งหกแปดเบสส่วนของลุงจ่มเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทั้งช่องจริงช่องหลักช่องสำรองครับเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนครับจะก้าวขึ้นสู่ สองพัน sub แล้วนะครับคู่แรกคู่หลักของเราครับ เค พี วี ครับโดนถล่มไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้สลับเต็งตายอนาถครับแต่เดชบุญครับสูงครับ สองจุดเจ็ดห้า ผ่านนะครับ คู่ต่อมาครับโปรตุเกสครับโปรตุเกส ยู สิบเก้า ล่ออิตาลี ยู สิบเก้า ไปห้าประตูต่อหนึ่งครับชนะเกินถล่มทลายนะครับก็คู่นี้สลับเต็งกินนะครับแต่สลับสกอร์ต่ำ สองจุดห้า นึกว่าจะชนะเฉือนครับที่ไหนได้ยิงถล่มเลยตายครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับอันนี้แย่สุดๆเลยครับโปแลนด์ครับชนะแค่สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ยิงน้อยไปหน่อยนะครับตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงครับ ทำให้ผลประกอบการของเมื่อคืนอยู่ที่ลบ สี่พัน บาทแล้วก็ผลประกอบการรวมอยู่ที่บวก หกพัน บาท คืนนี้ครับบอลยังคงน้อยลุงก็ยังพาไปที่ยูโรจิ๋วนะครับ ยู สิบเก้า อีกหนึ่งกลุ่มครับเช่นเคยครับรุ่นนี้ไม่มีพักนะครับเหนื่อยยากหายไวแล้วก็ไปที่ลีกไอร์แลนด์ครับของชอบของพวกเราซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่ลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ครับกดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมครับคู่แรกครับไปกันที่ลีกไอร์แลนด์โบฮีเมียนจะเปิดบ้านเจอกับดันดาครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีภาพรวมและก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนโบฮีเมียนครับยี่สิบสองนัดชนะสิบเสมอห้าแพ้เจ็ดยิงได้สามสิบเอ็ดเสียยี่สิบสามครับมีอยู่สามสิบห้าแต้มอันดับที่ห้าส่วนดันดาครับยี่สิบสี่นัดชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้เจ็ดยิงได้สามสิบหกเสียสามสิบครับมีอยู่สามสิบเก้าแต้มอันดับที่สี่เกมนัดล่าสุดของโบฮีเมียนครับเป็นเกมอุ่นเครื่องครับเจอกับเชลบอนชนะไปสามประตูต่อสี่ครับแต่เกมที่เป็นทางการครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้สลิโก้นะครับสามประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดของโบฮีเมียนครับสถิติชนะสองเสมอสี่แพ้สี่ชนะออสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีห้าจากสิบเกม ทีมเยือนครับดันดาร์กเกมล่าสุดเป็นเกมลีกนะครับก็เปิดบ้านชนะเชมร็อกนะครับจ่าฝูงสองประตูต่อศูนย์สุดยอดครับสิบเกมหลังสุดของดันดาครับชนะห้าเสมอสองแพ้สามชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีเจ็ดจากสิบเกม head to head การเจอกันครับการเจอกันครั้งหลังสุดครับเป็นการเจอกันที่บ้านของดันดาร์กเสมอกันไปสองประตูต่อสองส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของโบฮีเมียนครับโบฮีเมียนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันโบฮีเมียนชนะไปสามครั้งครับดันดาร์กชนะไปสี่ครั้งแล้วก็เสมอกันสามครั้งครับเป็นดันดาร์กทำได้ดีกว่าครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับโบฮีเมียนผู้เล่นบาดเจ็บสองคนนะครับมีโกครับลุกเดนิสันครับแล้วก็กองหน้าครับดีนวิลเลียมส่วนดันดักครับมิดฟิลด์หายไปหายไปสามตัวเลยนะครับคาเมรอนเอเลียตครับล็อบบี้เบนสันแล้วก็จอห์นมอนนี่นะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่โบฮีเมียนจะได้พักเจ็ดวันครับก่อนที่จะไปเยือนเชลบอนอันดับที่หกส่วนดันดักครับได้พักหกวันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับบูโนสแม็กพายนะครับทีมจากยิบรอลตานะครับในฝึกศึก ufa ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ สถิติเตะตาราคากระชากใจครับโบฮีเมียนยิงได้สองประตูขึ้นไปเจ็ดจากสิบเกมเย่าหลังสุดครับแล้วก็ดันดักเนี่ยยิงได้สองประตูขึ้นไปจากสิบเอ็ดนะครับจากยี่สิบสี่นัดที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ครับเกมรุกค่อนข้างจะหายห่วงทั้งคู่ครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้โบฮีเมียนครับต่อดันดักอยู่ที่ปปเสมอครบครึ่งครับจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง สูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสอง แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกครับกำแพงที่หนึ่งลูกจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้ไม่มีครับ ภาพรวมของเกมคู่นี้แล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้น ยักษ์หลับโบฮีเมียนครับช่วงไม่กี่ปีมานี้หลับสมชื่อครับสองฤดูกาลก่อนหน้านี้นะจบอันดับที่ห้าแล้วก็อันดับที่หกครับโดยไม่ผ่านเข้ารอบบอลยุโรปครับโบฮีเมียนน่ะเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างค่อนข้างดีครับค่อนข้างยอดเยี่ยมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤษภาครับพวกเขาหล่นไปอยู่อันดับที่ห้าครับตอนนี้พวกเขาห่างจากดันดักอันดับที่สี่ สี่แต้มครับแล้วก็แต่นะครับอ่าแต่แต่แข่งน้อยกว่าสองเกมครับยังมีโอกาสที่โบฮีเมียนจะบินสูงกว่านี้ครับส่วนดันดักเนี่ยเป็นทีมชั้นนำในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาของลีกไอร์แลนด์ครับโดยคว้าแชมป์ลีกได้ห้าสมัยครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาจบอันดับที่สามแล้วก็ผ่านเข้ารอบคัดเลือกยูโรป้านะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สี่ครับโดยมีแต้ม ห่างจากอันดับที่สามเพียงแต้มเดียวครับในเรื่องแชมป์เนี่ยเอาจริงๆทั้งคู่อาจจะหวังได้เพียงน้อยๆนะครับแต่พื้นที่บอลยุโรปเนี่ยดูเป็นสิ่งที่เป็นไปได้มากกว่าครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้คุณนิรุจมขอให้ รองดันดาร์กปอปอเสมอครบครึ่งครับ อันดับที่ห้าเจอทีมอันดับที่สี่เกมนี้คาดว่าจะสูสีนะครับดันดาร์กอันดับดีกว่าแต่เกมนี้มาเยือนครับสิ่งที่น่าสนใจคือโบฮีเมียนน่ะจบสองเกมหลังสุดด้วยสกอร์สูงครับพวกเขาเสมอกับเชมร็อกครับสองประตูต่อสองหลังจากนั้นน่ะแพ้กับสลิโก้สามประตูต่อหนึ่งเป็นทีมที่พร้อมยิงแต่ก็พร้อมเสียเช่นกันครับส่วนดันดักเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมโดยนะครับเก็บได้สิบสามแต้มจากห้านัดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในช่วงห้าเกมนั้นเนี่ยพวกเขายิงได้สิบเอ็ดประตูครับจบ สองจุดสอง ประตูต่อเกมแต่ดันดักเนี่ยก็แทบจะไม่มีคลีนชีทเลยนะครับแล้วก็ทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวจากสิบนัดที่ผ่านมาตามเนื้อผ้าเนี่ยเกมนี้น่าจะสูสีนะครับลุงว่าน่าจะออกเสมอแบ่งแต้มไปดังนั้นให้รองไปที่ดันดักครับปอปอเสมอครบครึ่งผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า ลุงจบให้ไปที่ดอกจันสกอร์สูงครับ สองจุดสองห้า โบฮีเมียนน่ะตลอดห้านัดหลังสุดพวกเขาทำประตูไม่ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับในเกมเจอกับเดอร์ลี่ซิตี้เดอร์ลี่เนี่ยทีมรับเป็นอันดับสองของลีกนะครับส่วนดันดักเนี่ยก็อย่างที่บอกไปตะกี้ครับว่าถึงแม้จะเก็บได้ถึงสิบสามแต้มจากห้านัดแต่ก็แทบไม่มีคลีนชีทเลยนะครับเกมยูโรคอนเฟอเรนซ์นัดถัดไปเนี่ยที่เจอกับแม็กพายจากยิบรอนต้าลุงมองว่าไม่น่าจะมีผลนะครับเพราะว่าพวกเขาน่าจะผ่านไปได้แน่ๆแปลว่ายังเน้นๆกับเกมนี้อย่างแน่นอนครับเราน่าจะได้เห็นประตูจากทั้งสองฝั่งแล้วก็น่าจะได้เห็นลูกที่สามนะครับหรือว่าน่าจะจบที่การเสมอแบบสกอร์สูงครับสกอร์ที่คาดคิดว่าคู่นี้จะเสมอกันสองประตูต่อสองแล้วก็สูงครึ่งแรกครับกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าน่าสนนะครับส่วนตัวครับคู่นี้ให้ดอกจันเน้นไปที่สกอร์สูง สองจุดสองห้า ส่วนเช่นเคยครับอีกสองทีมที่ลุงจมขอฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยนะครับคู่แรกครับยูโรน้อยครับยูโร ยู สิบเก้า ครับกรีซ ยู สิบเก้า จะเจอกับสเปน ยู สิบเก้า ครับคู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มคู่นี้ครับเป็นทีมในกลุ่ม บี ทั้งคู่นะครับผ่านเกมแรกกันไปหมดแล้วครับสเปนแข่งหนึ่งนัดครับชนะหนึ่งนัดนะครับก็ชนะไอซ์แลนด์มาสองประตูต่อหนึ่งครับมีอยู่สามแต้มส่วนกรีซครับก็แพ้ให้กับนอร์เวย์ไปสี่ประตูต่อห้านะครับมีอยู่ศูนย์แต้มเกมนัดล่าสุดอย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็กรีซเนี่ยก็แพ้นอร์เวย์ไปห้าประตูต่อสี่ครับสิบเกมล่าสุดของกรีซชนะสี่เสมอสี่แพ้สองชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสามจากสิบเกมส่วนสเปนครับเกมล่าสุดชนะไอซ์แลนด์มาหนึ่งประตูต่อสองครับพลาดท่าโดนยิงตอนท้ายเกมครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสอง สิบเกมหลังสุดครับ ของสเปน ยู สิบเก้า ครับชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะออสอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกม Head to Head การเจอกันครั้งหลังสุดครับย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันสิบหกครับสเปนชนะกรีซไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันมาเจ็ดครั้งกรีซชนะศูนย์ครั้งครับเสมอกันหนึ่งครั้งที่เหลือสเปนชนะไปหกครั้งครับสเปนเหนือกว่าเห็นๆเลยนะครับ วิเคราะห์เกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับกรีซ ยู สิบเก้า มีประสบการณ์สองครั้งในรอบสุดท้ายของยูโร ยู สิบเก้า นะครับปีนี้พวกเขาเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยการแพ้ห้าประตูต่อสี่ต่อนอร์เวย์ ยู สิบเก้า นะครับเกมเนี่ยไม่ได้มันเหมือนสกอร์นะครับเพราะว่าเกมจบตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยการที่นอร์เวย์เนี่ยนำห้าประตูต่อศูนย์ครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยนอร์เวย์ relax ไปหน่อยครับปล่อยให้กรีซยิงได้สี่ประตูแต่นะครับไม่ได้เป็นเกมที่ดูแล้วเนี่ยกรีซจะมีอนาคตเท่าไหร่นะครับส่วนสเปน ยู สิบเก้า ครับเป็นทีมอายุต่ำกว่าสิบเก้านะครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทัวร์นาเมนต์ครับพวกเขาคือแชมป์แปดสมัยนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับสเปน ยู สิบเก้า คือตัวเต็งครับรอบแรกสเปน ยู สิบเก้า ชนะไอซ์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งจริงๆควรชนะมากกว่านี้นะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยคุณนี่ลุงจมให้ ดอกจันต่อสเปน ยู สิบเก้า ครับลูกควบลูกครึ่งครับ กรีซ ยู สิบเก้า ครับในเกมกับนอร์เวย์ ยู สิบเก้า เนี่ยพวกเขาโดนยิงห้าลูกนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกถ้าไม่เรียกว่าจุดอ่อนเราจะเรียกว่าอะไรนะครับถึงแม้ว่าจะยิงไล่มาสี่ลูกครับแต่ลุงมองว่านอร์เวย์เนี่ยมันปล่อยซะมากกว่านะครับประมาทซะเยอะด้วยนะครับแต่กับสเปน ยู สิบเก้า เนี่ยนัดก่อนนะครับแม่งได้ประตูตั้งแต่สิบห้านาทีแรกนะครับมาปล่อยไอซ์แลนด์ยิงนาทีเก้าสิบบวกๆเช่นกันนะครับสเปน ยู สิบเก้า ชุดนี้เนี่ยดาวรุ่งจอมซ่าในสโมสรใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับกรีซต้านไม่ไหวแน่ๆนะครับรอลูกที่สองยิงห่างจากสเปนได้เลยนะครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับลุงจมให้ไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า กำแพงเต็งให้สเปนต้องยิงห่างสองลูกถึงจะได้เงินนะครับห้าเกมหลังเนี่ยสเปนยิงไม่เคยน้อยกว่าสองประตูเลยนะครับถ้าครึ่งแรกนำไวเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะหยุดที่สองประตูแน่ๆครับมองดูแล้วลูกที่สามน่าจะมีไปทางสกอร์สูงดีกว่าสกอร์ที่คาดคิดว่าสเปน ยู สิบเก้า ชนะไปศูนย์ประตูต่อสามครับสูงต่ำครึ่งแรกเลทไม่เปิดนะครับส่วนตัวคู่นี้เน้นไปที่ดอกจันต่อสเปน ยู สิบเก้า ลูกควบลูกครึ่งครับ ส่วนอีกคู่ที่เอามาฝากกันนะครับก็เป็นเกมในกลุ่มเดียวกันของยูโร ยู สิบเก้า นะครับไอซ์แลนด์จะเจอกับนอร์เวย์นะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองก็กลุ่ม บี นะครับอีกครั้งนะครับนอร์เวย์เนี่ยนัดแรกชนะกรีซมานะครับห้าประตูต่อสี่นะครับก็ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับด้วยลูกได้เสียเนี่ยที่ยิงเยอะกว่านะครับส่วนไอซ์แลนด์เนี่ยก็แพ้สเปนมาหนึ่งประตูต่อสองเกมนัดล่าสุดอย่างที่บอกไปแล้วนะครับไอซ์แลนด์เนี่ยแพ้สเปนมาหนึ่งประตูต่อสอง สิบเกมหลังสุดของไอซ์แลนด์ครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามชนะออสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีห้าจากสิบเกม ส่วนนอร์เวย์ครับก็ชนะกรีซมาห้าประตูต่อสี่ครับสิบเกมหลังสุดเนี่ยชนะหกเสมอศูนย์แพ้สี่ชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีถึงแปดจากสิบเกม head to head การเจอกันครั้งหลังสุดครับย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด ครับนอร์เวย์เสมอกับไอซ์แลนด์สองประตูต่อสองคู่นี้สี่ครั้งที่เจอกันครับไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า ชนะหนึ่งครั้งครับนอร์เวย์ชนะสองเสมอกันหนึ่งครั้งครับเป็นนอร์เวย์ทำได้ดีกว่า วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า เนี่ยแพ้สเปนมาสองประตูต่อหนึ่งแม้รูปเกมจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ไอซ์แลนด์น้อยเนี่ยก็ไม่คิดจะยอมแพ้นะครับมาไล่ยิงคืนได้หนึ่งลูกช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับนาทีเก้าสิบบวกบวกแล้วก็อย่าลืมครับว่าในรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้เนี่ยไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า อยู่ในกลุ่มเดียวกับอังกฤษนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะอังกฤษมาด้วยซ้ำนะครับส่วนนอร์เวย์ ยู สิบเก้า รุ่นน้องของฮาลันรุ่นน้องของโอเดนการ์ดชนะกรีซมาห้าประตูต่อสี่ไวกิ้งเด็กเนี่ยมันไม่กักไม่เม้มนะครับเล่นอย่างดุแต่ดันปล่อยจอยในครึ่งหลังซะงั้นนะครับสิ่งนี้ทำให้แอบน่าคิดนะครับว่านัดนี้จะยังไงดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่นี้ลุงจมให้ รองไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า ครับครึ่งลูกครับ ไอซ์แลนด์เนี่ยแพ้นัดนี้ไม่ได้อีกแล้วครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยจะไม่เล่นแบบนัดก่อนที่รับแล้วสวนนะครับคือนัดก่อนเนี่ยมันเป็นเป็นการเจอกับทีมที่แกร่งกว่ามากๆอย่างสเปน ยู สิบเก้า นะครับมาเกมนี้เนี่ยเจอกับนอร์เวย์ ยู สิบเก้า นะครับที่ไม่ได้แกร่งเท่าสเปนคาดว่าเกมนี้เนี่ยไอซ์แลนด์ไม่กลัวนะครับส่วนนอร์เวย์ ยู สิบเก้า เนี่ยเกมรุกไม่ค่อยห่วงครับแต่เกมรับเนี่ยการโดนล่อครึ่งหลังสี่ลูกเนี่ยแสดงเห็นถึงจุดอ่อนบางอย่างนะครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยไอซ์แลนด์ที่แพ้ไม่ได้นะครับจะต้องมาชวนนอร์เวย์ทะเลาะอย่างแน่นอนครับไม่ยิงก็ตายนะครับเต็มที่ลุงว่าเกมนี้เสมอครับไอซ์แลนด์ครับกัดฟันรองไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า ไปนะครับ สูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า ลุงจมให้ไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า ครับอย่างที่บอกไปครับไอซ์แลนด์เนี่ยไม่ยิงก็ตายนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยต้องมาชวนทะเลาะแน่ครับเกมรับของนอร์เวย์เนี่ยมีรูอย่างที่บอกไปนะครับอาจจะโดนยิงได้แล้วก็แน่นอนครับเกมเปิดแบบนี้ก็น่าจะเข้าทางนอร์เวย์ ยู สิบเก้า เหมือนกันครับที่เกมรุกเนี่ยกำลังซ่าอยู่ด้วยเช่นกันมองว่าเกมนี้เราน่าจะได้เห็นประตูจากทั้งสองฝั่งครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยน่าจะมีลูกที่สามครับซึ่งหวังว่าจะมาจากฝั่งของไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า นะครับหรือน่าจะเสมอกันแบบสกอร์สูงครับสกอร์ที่คาดนะครับก็คิดว่าไอซ์แลนด์นะครับน่าจะเสมอไปนะครับสองประตูต่อสองสูงต่ำครึ่งแรกครับไม่เปิดนะครับคู่นี้ส่วนตัวครับดอกจันให้รองไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า ครึ่งลูกครับ สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจมสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวครับคู่แรกครับให้รองดันดาครับปอปอเสมอครบครึ่งครับแล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์สูง สองจุดสองห้า ส่วนคู่ต่อมาครับให้ต่อสเปน ยู สิบเก้า ลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ส่วนคู่สุดท้ายครับให้ดอกจันรองไอซ์แลนด์ ยู สิบเก้า ครับครึ่งลูกแล้วก็ไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า เน้นเหลี่ยมไหนมุมไหนให้ดูที่ดอกจันนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจมชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มา ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม ซี ซี จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ทีเดียวครับทุกบ่ายสองมาเจอกันฝากกดติดตามติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆกว่าเดิมครับบวกๆกันนะครับสวัสดีครับ